ต้องใช้หลอดชานมไข่มุก
อืม
เนี่ย
คนเลยดีกว่า
โห
อ่ะได้ก็ได้
โห มีโซ่ด้วยนะ
อ่า
อ่า โคเลโคเล รสชาติความหวาน หอมมันจะอยู่ข้างใต้
อืม ถ้าเป็นโยเกิร์ตจะอร่อยกันนี่อีกนะ
ใช่
น้ำย้อยใส่มัมมี่แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเราซื้อติ่งฟงรสโยเกิร์ตมา
พอแล้วพอแล้ว ไม่เอาโยเกิร์ตจริงดีกว่า กินกินกินแล้ว
ติดไหม เพราะสตรอเบอรี่มันชิ้นใหญ่
อร่อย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 
บอกแล้วว่าความอร่อยมันอยู่ข้างล่าง
อืมหอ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 ม
มีทั้งสตรอเบอรี่จริงแล้วก็มีน้ำสตรอเบอรี่ที่ช่วยแต่งกลิ่นแต่งรสนิดนึง
นุ่ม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 
พอมีสตรอเบอรี่จริงแล้วมันคือความสดชื่นอะ
ดีดี
ทวีคูณ แบบเริ่มเลย
ความท้องใหญ่ของมามีดูพันษาดิ้น
มันสาชอบกินสตรอเบอรี่
<laughs> ดิ้นจริง
มันสาสดชื่นใช่ไหม